รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับพี่น้องชาวนกเขาใหญ่ ท่านที่รักการต่อนกเขาใหญ่ ชอบเสียงนกเขาใหญ่ ชอบเลี้ยงนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ ถ้าเราตึง ผู้ที่เข้ามาติดตามในช่องของบังยาซีนนกเขาใหญ่เดนใต้ทุกท่านด้วยนะครับอัสสลามุอะลัยกุมไปยังพี่น้องชาว มุสลิม ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็มาต้อนนกลาวนะครับ ป้าจะมาน้ำมาใน ในบางนะครับ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์วันหยุดนะครับ มาตามมาเฉลยตัวที่ยี่สิบเจ็ดกันนะครับพี่น้อง ไปฝากพี่น้องนะครับ ซึ่งนี้ผมเห็นตรงนี้ไม้สวยนะครับตอนนี้ก็เป็นตอนบ่าย นะครับอยู่กับแก่ด้นนะครับพี่น้องมีเสียงรถ ตรงนี้เป็นส่วนเปล่าครับพี่น้องเปล่าสวยงาม นกเขามันจอบนะครับกับต้นเปล่าครั้งนี้เป็นด้นนะครับพี่น้องแล้วก็มีสายไฟ นี่ผมจะตั้งเจ้าน้ำที่ ที่ตรงนี้นะครับพี่น้องครับ ตั้งแต่การไฟนี้นะครับ การไฟนี้ไม่การไฟกับสายไฟนะครับพี่น้อง สายไฟที่เทียบเส้าเลยนะครับ น้องเรียกว่าจะมีนกปลามาไหมนะพี่น้องครับ ครับผมก็ขึ้นเจ้าน้ำก่อนนะครับพี่น้องครับ นะครับพี่น้องผมขึ้นเจ้าน้ำไปบนนั้นนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มร้อนนะครับมีมีกลุ่มพ้นเล็กน้อยนะครับพี่น้องครับ กลับมาตามแรงนะครับว่าเจ้าน้ำจะทำได้ไหมนะครับพี่น้องครับ เริ่มเหลือนกลองสักนิดนะครับพี่น้อง โอเค นะครับพี่น้องครับเหมือนเดิมนะครับวันนี้วันอาทิตย์ เราก็ตีมากินข้าวนอกบ้านกันนะครับ มาต้อนนกนะครับกินข้าวนอกบ้านด้วยครับ นี่แม่ครัวคุณน้ำผมนะครับพี่น้องครับ นะครับ เมนูวันนี้นะครับนี่ มีอะไรมั่งกับแม่ครัว
คั่วกลิ้งไก่
นี่กัวกิ่งไก่นะครับพี่น้องนะครับ
เนื้อทอดกระเทียม
เนื้อทอดกระเทียมนะครับนะครับ
ไข่ต้ม
ไข่ต้มทอดมันปลา
ทอดมัน น้ำพริก
น้ำพริกผักนะครับ โอเคครับพี่น้อง
กินข้าวกันค่ะ
กินข้าวครับวันเดียวมือเดียวตอนนี้นะครับ เจ้าเตียงเย็นรวมกันหมดนะครับ เราต้องคนกินข้าววันละมือนะครับพี่น้องครับ เพื่อสุขภาพนะครับไม่กินให้หมากไม่กินให้อ้วน ครับพี่น้องมากครับทุกคนครับมากินข้าวกันครับ
Okay.
ครับพี่น้องครับ ว่างได้เหยียบนะครับพี่น้อง ตัวนี้เลี้ยวตันนะครับพี่น้องเลี้ยวตันกูหางเรียบร้อยนะครับกูหาง ผมผมได้ยินหางหน้านะครับพี่น้อง แต่กันเลี้ยว พี่น้องไม่จับได้ยินไหมนะครับในคลอง นั่นครับ มันปล้ำอยู่นั่นผมเล่แล้วมันเป็นต้นสีแดงนะครับต้นสีอิฐนกตัวนี้นะครับ เดี๋ยวลงมาเล่ตัวกันนะครับพี่น้อง อันนี้นะครับพี่น้องครับ นกสีแดงนะครับพี่น้องเป็นนกสีอิฐแล้วนะครับพี่น้องครับ เลี้ยวตันนะครับตัวนี้นะครับพี่น้องครับเลี้ยวตันกูหางถ้าพี่น้องได้ยินนะครับ เป็นนก เสื้อเลยนะครับตัวนี้ นกลูกนะครับนก นกไม่อายุไม่มากที่ ใต้ก้นนะครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง เห็นแจ้งไหมนะ เนี่ยตัวต้นกันนะครับเห็นไหมเนาะ โอ้ปีกแตกมาน้ำลาวพี่น้องครับ นี่นะครับ ปีกแตกหมดเห็นจัดไหม นี่นะครับปีกแตกมาน้ำนะครับพี่น้องครับ ปีกแตกกว่าน้ำทั้งสองข้างเลยนะพี่น้อง เห็นมาเนี่ย มึกกระช่วยนะครับ นี่นะครับพี่น้องครับ หัวสีทองแดงนะครับพี่น้อง พี่น้องได้เห็นไหมครับ หัวสีทองแดงนะครับพี่น้องครับ ไกลๆทองแดงเลยครับกูหางเหมือนกันเลยครับพี่น้องกูหางหน้า เก่งอย่างแดงแปรบเลยลูกนกเลยครับ
อืม แดง
ลูกตื้อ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 หลายปีแล้ว ต้นปีนะครับ
เหนื่อยจัง
ใจใจกล้ากับคู่
โอเค
ผมจะเก็บนะครับตัวนี้ผมตั้งตอนนี้ผมตั้งใจว่าผมอีปล่อยนะครับแต่ว่าผมไม่เห็นมันกูหางนะครับ เห็นกูหางแล้วก็เป็นสีแดง เห็นไหม นี่ครับพี่น้องครับ จะเลยตัวตียี่สิบเจ็ด ของจำนามนะครับ เลี้ยวตันผู้วางนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมาไปไม้ต่อไปนะครับพี่น้อง